สิ่งที่จะถามมันมันมันหลายหลายอย่างพี่มันเยอะ เพราะว่า ที่ผ่านมาเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่เด็ก
อืม
เออตั้งแต่เด็กจนพี่ก็เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อืมก็ยังเด็ก
อืมเด็กอะไร
แต่ว่า
<laughs> ก็มี
แต่ว่าไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
มี นี่คำว่าเปิดนะเปิดช่องให้พี่ชายช่วยทำงานนะครับ เดี๋ยวช่วยติดตามกดฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับมีอะไร
นะวันนี้ก็
มีอะไรก็อยากจะมาถ่ายทอดให้ให้ฟังกัน
อ่า ช่องนี้จะเป็นช่องประมาณทอล์กโชว์ไหม
ก็ประมาณ
คุยนั่งคุยนะแต่ก็หลาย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 มุมหลายมุมนะไม่ใช่ว่าแค่คุยไม่ไม่ใช่คุยแค่แค่
อืมคุยกัน
talk นะ talk อย่างเดียวไม่ได้ อย่างอื่นด้วย
ถูกบ้างผิดบ้าง
นะผมวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาถามพี่ว่า ครั้งหนึ่งเราเคยไปเที่ยวกัน อันนี้ผมถามพี่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวต่อไปพี่ก็ค่อยมาถามผมอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้ช่องใครเนี่ย
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวไปลงทั้งสองช่องเลย
<laughs> สิ่งที่ผมประทับใจที่เคยอยู่กับพี่มานะ
ครับ
ตอนไปเที่ยวประทับใจมากเขาเรียกว่าตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยพี่คิดว่าสถานที่ตรงไหนพี่อยากแนะนำให้ผมไปมากที่สุดณตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เออณตอนนี้
ที่พี่อยากพาไปแล้วก็พี่ยังไม่เคยพากล้องไปใช่ไหม
ใช่
ที่อยากพากล้องไปน่าน
น่านอันนี้ไปกับแพทใช่ไหม
ใช่ ที่ไปกับแพท
อ๋ออันนี้แพทตกหลุมมานะ
แต่วันนั้นแพทไปเนี่ยมีเวลาน้อย
อืมอืมอืม
พี่ก็เลยว่าอยากจะไปอีกสักครั้งแต่ไปครั้งต่อครั้งครั้งต่อไปเนี่ยก็อยากจะ
ไอไอไอครับ
ให้กล้องไป
อืม
อืมแล้วก็มีแพทไปเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็มีสุทินมีเพื่อนๆเรากลุ่มๆไปเหมือนเดิมเพราะตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเรามีเวลาแค่สามวันมันมีมันใช้เวลาในการเดินทางอะหมดไปกับการเดินทางอะ
อ่า เงินงานเยอะ
เสียเยอะ อ่าแล้วทีนี้ด้วยด้วยความที่เราจากบ้านเราเนาะสสระแก้ว
ไกลนะ
ไปน่านนี่มันค่อนข้างไกลไกลมากเลย
ไกลไกลไกล
ใช้เวลาเดินทางก็เกือบเกือบวันหนึ่งละแล้ววันนั้นเราไปที่ไหนนะแพทที่บ้านมณีพฤกษ์ใช่ไหม
ใช่
มณีพฤกษ์เนี่ยค่อนข้างสวยสวยมากๆแล้วก็สงบเงียบเป็นหมู่บ้านก็จะเป็นหมู่บ้านชาวชาวเขาแหละ
อืมอืม อืม
แล้วที่นั่นก็จะมีทั้งเอ่อจุดท่องเที่ยวที่เป็นดอยผาผึ้ง
อืม
แล้วก็จะมีร้านกาแฟที่เจ้าของเขาอะเคยเคยเคยเป็นเป็นเชฟอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็
อืมเอาอย่างนี้แบบ
เขาก็ผันชีวิตตัวเองไปอยู่ที่นู่น
อย่างนี้ อ่าเอางี้คือที่พี่อยากแนะนำผมไปนี่ก็คือตรงนี้คือ signature ของส่วนนี้ก็คือ
จัง จังจังหวัดน่านแต่แต่ว่าจังหวัดน่านมีที่เที่ยวเยอะ
อ่า อ่านะเอาเอางี้ว่า
มีหลายที่
ที่แนะนำจริงๆส่วนที่พี่อยากแนะนำให้ผมที่อยากเราอยากไปแบบ feel แบบไปกันเหมือนเมื่อก่อนอ่ะคือตรงไหนมากที่สุดเอาตรงนั้นเป็นจุดเด่นเลย
อยากพาไปสปัน
อืมทำไมพี่
สปันเป็นหมู่บ้านแต่ตอนนี้เริ่มดังแล้วนะเมื่อก่อนน่ะน่าจะ
หมู่บ้านสปันใช่ไหมแพทเคยไปยัง
หมู่บ้านบ้านสปันแพทไม่ได้ไปตอนนั้นนะ
ยังไม่เคยไปแพทไม่ได้ไปใช่ไหม
สปันนี่เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างสวยนะ
อืม
วิว เราแค่เราขึ้นไปนอนด้านบนใกล้ๆวัด มองลงมาข้างล่างจะเป็นวิวทุ่งนา
อืม
เวลาช่วงปลายฝนต้นหนาวที่เขากำลังจะเกี่ยวข้าวเนี่ย
ครับ
ทุ่งนาจะออกรวงสีทองสวยมากแล้วก็เป็นภูเขา
แล้วเขาเรียกว่านาอะไรนะอะไรนะ
ล้อมรอบหมู่บ้าน
ทุ่งนาข้ามบันไดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เรื่องคนละอันกันนะ
อ่าอันนั้นจะเป็นป่าบงเปียงที่เชียงใหม่
อ๋อคนละก็ก็อารมณ์คล้ายๆกัน
คล้ายๆแต่ก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่าบ้านสปันเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางภูเขา
อ๋อคล้ายกัน อืม
แล้วจะมีภูเขาล้อมรอบไปหมดเนี่ยพี่พาสุทินไปละครั้งหนึ่ง
อ๋อ อ๋อพี่เดียวไปแล้ว
ครับ ไปกับทริปของพี่ไผ่
อ
อืมื
ม
แล้วก็สุทินก็ไปด้วยวันนั้นซึ่งในในหัวดูจากช่อง YouTube ช่องอื่นๆ คุยกัน ว่าเอ๊ะมันสวยแหละดูจากช่องของเขาเราก็ไม่คิดว่าพอไปถึงไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดขนาดประทับใจขนาดนั้นไง
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเฮ้ยสปันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ธรรมชาติ อากาศดี ทุ่งนาภูเขา
อืม
หมอกและความหนาว
มีรูปภาพไหมมีรูปภาพให้ดูไหม
มีมีเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพที่ที่ที่ไปให้ให้ดู
เออนั่นแหละนี่คือแถวเลยเนี่ย ก็อยากดู อยากไปนะจริงๆตอนช่วงนั้นเราก็ผมก็ติดตอนนั้นก็มิวก็ท้องนะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยพลาดไปนะครับตรงนั้นอยากไปกับพี่คือไปทริปกันตลอดพี่เขาเป็นคนที่สายเที่ยวนะพี่จอยพาเที่ยวนะครับใครสนใจก็นั่นแหละลองสอบถาม
สอบถามสอบถามมาได้ครับ
อ่าสอบถามได้คอมเมนต์ได้เลย
คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้ว่า แนะนำที่เที่ยวตรงไหนอะไรผมก็ไม่ได้รู้เยอะนะเพียงแต่ว่าตรงไหนที่เคยไปผมก็จะบอก
อืม นั่นแหละ
แล้วก็อาจจะมีเอาเอาส่งรูปให้ดู
ใช่เป็นคลิป
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแนบรูปให้ดู
คือเที่ยวกันบ่อยเมื่อก่อนเที่ยวบ่อยมากมาพักช่วงหลังๆก็คือต่างคนต่างติดภารกิจนะแล้วตอนนั้นไม่ค่อยได้มีกล้องได้ถ่ายกันนะแต่ช่วงนี้เนี่ยอุ๊ยอยากจะกลับไปทำคลิปแบบนั้นก็ดีนะพี่นะใช่ไหม
จากจากที่มีกล้องตอนนั้นมีกล้องมือกล้องใช้ถ่ายรูปภาพนิ่งอย่างเดียววิดีโอไม่ได้ถ่าย
แล้วมือถือไม่ได้มาชัดเท่าไหร่ไง
ถูก
อ่ามือถือไม่ได้ชัดอืม
ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเยอะมือถือเดี๋ยวนี้ถ่ายดีกว่ากล้องใหญ่
ใช่ เดี๋ยวอาจจะมีเขาเรียกนะคลิปทริปทัวร์ของพวกเรา
ๆมี
อ่าต้องมีต้องมีต้องมีแน่นอน
ยังไงเราก็ต้อง เราต้องจัดแน่นอนแล้วต้องไปอีกแน่ๆ
ใช่ ใช่ครับ
ให้มันเวลาเวลาอะไรลงตัวกันดีๆยังไงเราก็ไป
มี จากน่านแล้วต้องมีตรงไหนไหมที่พี่แนะอยากแนะนำน้อง
ถ้าที่ที่กล้องยังไม่เคยไปใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าน่านสปันแล้วเนี่ย เอ่อก็ ที่อาจจะพาเลยไป เชียงรายหรือไม่ก็แม่ฮ่องสอน
อืม
อืมแม่ฮ่องสอนนี่ อ่า พี่บอกเลยว่าถ้าความรู้สึกพี่นะ สวยทุกจุด
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนคือสวยทุกจุด
อืม
แต่
นี่ก็ยังไม่ได้ไปนะแม่ฮ่องสอน
เส้นทางที่จากเชียงใหม่เข้าแม่ฮ่องสอน โหดทุกจุด
เขาก็เขารีวิวกันว่าโค้งนี่แบบ
โอ้
ใช่ไหม
ย อ่า
ขับรถเป็นนี่ไปไม่ได้ต้องขับรถได้ใช่ไหม
โอ้ต้อง เขาเรียกว่าต้องใจด้วยไม่ใช่ขับรถเป็นอย่างเดียวหรือขับรถได้อย่างเดียวต้องใจด้วย
อืม อ่าขับรถเป็นอย่างเดียวไม่ได้ อ่าใช่ใช่
ใจต้องใจต้องมาด้วยไอ้คนขับรถเป็นแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ใช่แค่ได้เฉยๆนะเป็นแล้วด้วยเนี่ย
เก่งด้วย
พอขึ้นเขา อย่างภูทับเบิกนี่ยังตกยังตื่นตื่นเลยถูกไหม
อ่าใช่ไอ้อย่างนี้นะขึ้นอย่างนี้ก็ยังกลัวแล้ว
อย่างภูทับเบิกเนี่ย ถ้าเทียบเลเวลกันเอาให้คะแนนภูทับเบิกให้คะแนนสักสิบเนี่ยภูทับเบิกอยู่ประมาณเจ็ด
อืม
หกเจ็ด เอาเอาแค่ในประเทศเรานะ
ครับ
แต่แม่ฮ่องสอนนี่ตลอดเส้นทาง นี่ว่าน่าจะ
คือฮาร์ดโหดว่างั้น
น่าจะเลยสิบ
เออคือเกินเลเวล
เลเวลมันเลย
เออเกินเลเวลเออเกินเลเวล
มันเลยสิบอ่ะ
อืม
ทั้งความเหนื่อยทั้งโค้งทั้งการใช้เบรกการใช้เครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์
ครับ
การใช้ engine brake คือทุกอย่างต้องมาหมดเราต้องสมาธิเราต้องอยู่กับพวงมาลัยแล้วก็การใช้เบรกการใช้เอเกียร์อะไรเงี้ย
อืม นั่นเองเขาไปมาหลายที่เขาไปมาหลายที่เขาบอกแม่ฮ่องสอนสุดยอดอยากอยากอยากลองกันแต่ว่า
แต่แต่ไปถึงจุดแล้ว
วิดีแม็กขึ้นได้
โอ้แน่นอน
เออดีแม็กขึ้นได้ไม่ได้ขายรถนะแต่ว่ารถอยากเอารถตัวเองไปบ้างครั้งหนึ่งอยากลองอยากลองอยากลอง
แน่นอน จริงๆอ่ะรถทุกชนิดไปได้ อันนี้ย้ำนะครับรถทุกชนิดไปได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของแต่ละคนความชำนาญในการ
อืม อืมความชำนาญความชำนาญ
ในการขับรถรุ่นนั้นๆโอ้
ไม่ใช่เพิ่งได้ใบขับขี่นี่ก็จะห้าวเลยเอ้ยไม่ใช่บางทีบางคนขับชำนาญแล้วยังไม่ได้สอบใบขับขี่ตรงนี้
ศึกษาก่อน
อ่าต้องศึกษาก่อน
ศึกษาเส้นทางศึกษาจากคนที่เขาเคยไปมาก่อนว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่คนแต่ละคนมันประสบการณ์ไม่เหมือนกันหรอกแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไปมาแล้วหรือขับขึ้นเขาบ่อยๆเขาจะเก่งไม่ไม่มีใครเก่งนะเรื่องการขับรถอ่ะ
อืม ไม่เหมือนกันใช่ ไม่มีไม่มี
มีแต่ว่าเอ้ยเคยไปเอ้ยชินชินกับเส้นทาง
อยู่เทคนิคใครเทคนิคมัน
อะไรอย่างเงี้ยชินกับเส้นทางมากกว่า
เทคนิคใครเทคนิคมัน
แล้ว กล้อง เคยไปที่ไหน และชอบที่สุดที่ที่เราเคยไปเที่ยวกัน
สำหรับผมใช่ไหม
สำหรับ
ที่เราเคยไปที่ก่อนหน้าใช่ไหมอืมอันนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ
ที่เราไปด้วยกันอะที่เราไปด้วยกันแล้ว ที่ไหนชอบมากที่สุด
ผม เริ่มเที่ยวครั้งแรกเที่ยวเป็นนะเที่ยวเป็นเลยนะเพราะพี่พี่จ่อยนี่แหละ เขาแบบจองก่อนหน้านี้เราก็มีภาระหน้าที่ที่แบบว่าเฮ้ยมันไปไม่ได้
อืม
เออไปไม่ได้มันมันอยากไปเลยแต่ว่า นู่นนี่นั่นแต่ก่อนพี่แกมีรถตู้นะแกมีรถตู้ก็เฮ้ยไปกับพี่ไม่ต้องยากอ่าไม่ยากก็ไปดิ
อืม
รออะไรแล้ว ไปก็ไปนะทริปแรกเลยครั้งแรกนะพี่น่าจะเป็นทริปภูทับเบิก อันนี้เราทริปแรกก่อนแต่ว่าประทับใจมันมีอยู่แล้วถูกไหมก็จะภูทับเบิกนะ ที่พาไปที่พี่พาไปครั้งแรกไหม
ขอย้อนประวัติศาสตร์ก่อนใช่ไหม
ภูทับเบิกแพทได้ไปไหมแพทไม่ได้ไปแพทไปช่วง
เออถูก ใช่ใช่เรายกชาติได้อยู่ว่าน่าจะภูทับเบิก
ผมลึกขนาดนั้นเลย <laughs> อันนี้ปีลึกเลย
ภูทับเบิกภูทับเบิกใช่
เออ นั่นแหละคือ ครั้งแรกประทับใจเสมอแต่ว่าการให้คะแนนก็อาจจะยังไม่เต็มสิบอ่าในความความว้าวอ่ะเออมันก็ยังไม่ว้าวว้าวแต่ครั้งแรกคือว้าวอยู่แล้วคือเราไม่เคยได้เที่ยว
อืม
ข้างนอก
อืม
ประจำคือเราไม่ค่อยได้เที่ยวต่างจังหวัดบ่อยๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ที่ออกไปเที่ยวไหนไกลมากอืมนั่นแหละคือว้าวครั้งแรกก็คือถ้าภูทับเบิก ถ้ามีคะแนนก็ให้ประมาณเจ็ด
อืมเต็มสิบอ่ะนะ
ให้คะแนนเจ็ดเออเจ็ดเต็มสิบโดยประมาณ นะ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีทะลงทะเลเพราะทะเลมันใกล้บ้านอันนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะเราเคยไปอยู่แล้วนะครับแต่จะเที่ยวเขาเนี่ย ถ้าให้จริงๆนะ เชียงใหม่
เชียงใหม่ที่ไหนที่ไหนของเชียงใหม่
ใช่เชียงใหม่ก็คือที่มันว้าวแล้วแบบโอ้โห Amazing อ่ะเอาจริงๆใครที่ได้ไปน่ะอาจจะพูดเหมือนผมหรือไม่พูดเหมือนผมก็ได้นะ อะไรนะพี่อ่ากิ่วแม่ปาน
อ๋อ
โอ้ยกิ่วแม่ปานนี่แบบ มันแบบ นี่คือคนที่แบบ อันนี้เที่ยวครั้งที่สองนะพี่ก็พาไปพี่ชายพาไปพี่จ่อยพาไปนี่แหละ ก็ได้เดินนะได้เดินเขาเดินชมวิวทิวทัศน์เขาบอกเป็น
อืมอืม
อ่า อะไรนะ ถนนเอ่อเส้นทางของ
เป็นทางศึกษาธรรมชาติ
เออเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดินไปก็เจอกิ่งหงกิ่งไม้อะไรต่างๆนะเออสนุกนะทริปทริปที่ไปเที่ยว กิ่วแม่ปานแต่ว่าก่อนจะไปถึงกิ่วแม่ปานก็ผ่านหลายที่อยู่
อืม
ที่เรียกว่าม่อนแจ่มนะม่อนแจ่มก็ยังว่า อุ้ยคือม่อนแจ่มลงมาทีหลัง ใช่เราขึ้นกิ่วแม่ปานก่อนลงมาม่อนแจ่มทีหลังแต่ก่อนม่อนแจ่มอ่ะดังนะ
แต่เดี๋ยววัน เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังวันนั้น
อืม
เราไป อินทนนท์ใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นไปจุดสูงสุดก่อน
อ่าใช่
แล้วเรากลับลงมา
อืม
แล้วเราก็เข้าเดินเข้าไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน
กิ่วแม่ปาน
ในเส้นทางก็จะมีผ่านน้ำตกด้วยแล้วป่าก็จะเป็นป่าดิบชื้น
อ่าใช่ ใช่ใช่อารมณ์นั้นเลย
วิวบรรยากาศ
มีรูปไหมมีรูปไหมอันนี้มีรูปเก็บไว้ไหมเออมีรูปเก็บไว้ด้วย
มีมีมีผมใส่ให้ดู วิวบรรยากาศมันเหมือน
จริงๆเชียงใหม่กิ่วแม่ปานนี่แบบอยากให้ไป
เหมือนในหนังเรื่องไอ้เนี่ยวิวบรรยากาศจะเหมือน
อืม The Lord of the Ring
คล้ายๆจำลองคล้ายๆความรู้สึกนั้นนะ
เออเออจริงเหรออันนี้ผมพูดถูกใช่ไหม
เออดีนะ จริงจริงจริง
โอ้
บรรยบรรยากาศเหมือนไอ้ที่เขาเดินเข้าไปในป่าอะไรนะไอ้ใน
ถูกด้วย
Lord of the Rings
ป่าเมซอน
เมอร์วูด
อ๋อ
ฮะเมอร์วูดอะไรนั่นน่ะอืม
อ๋อโอเคตามนั้นอืม
แบบพอเสร็จแล้วออกจากป่าแล้วโผล่ออกไปนอกป่าปุ๊บมันกลายเป็นทุ่งโล่งกว้าง
ทุ่งโล่งแล้วเป็นดอยสูงไม่ใช่ดอยเขาเรียกเป็นเป็นหน้าผาไหม
ๆเป็นหน้าผา
เป็นหน้าผาที่แบบเฮ้ยมันสูงจริง
แล้วเมฆหมอกอยู่ข้างล่าง
เมฆคือแบบมันไม่ได้ต่ำถ้าพูดถึงเปรียบเทียบภูทับเบิกมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ระดับคล้ายๆสำหรับสายตาใช่ไหมแต่นี่แม่งเหมือนเราเหยียบเมฆขึ้นไปลอยไปอีกระดับหนึ่งเหมือนอยู่นอกโลกอะ
อืม
มองไกลๆแถบแทบแบบนะ อันนี้ความรู้สึกนะเหมือนจะมองเห็นเส้นขอบโลกนิด
อืม
เออเออ
เอาความความรู้สึกตัวเอง
ความรู้สึกเรามันเหมือนแบบเฮ้ยมองไกลๆเหมือนกับขอบสีฟ้าเส้นขอบโลกอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นเลยคือเรา มันว้าวจริงๆก็คือโอ้โห คือแบบอันนั้นคือประทับใจมากนั่นแหละตรงนี้บอก
อืม
ถ้าใครลองไปเชียงใหม่ก็ลองไปกิ่วแม่ปานดูสักครั้งนะ นั่นแหละครับที่ผมประทับใจก็มีทริปนั้น
อืม วันนั้นเราโชคดีด้วยโชคดีหลายอย่างเลยคือว่า
อืม
เราไปถึงเนี่ย มันเป็นช่วงที่ฝนเพิ่งเพิ่งตก
เพิ่งตก
ผ่านไปไม่นาน
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วเราไปถึงช่วงเช้ามากอากาศก็ยังเย็นยังหนาว
อืม
แล้วพอออกไปตรงหน้าผาเสร็จปุ๊บมันมีหมอกมาเลยมีเมฆมา
อ่า อ่าอาจจะใช่พอดีพอดี
คลุมพื้นที่ คือจังหวะเราลงตัว
จังหวะพอดีจังหวะพอดี
มันก็เลยสวย
มันมีความชื้นด้วยพอดีนะวันนั้น
โอ้ วันนั้น ความชื้นก็ ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าฝนมันตกไปแล้วอากาศก็หนาววันนั้นน่าจะประมาณเจ็ดห้าองศาได้มั้ง
ประมาณนั้น
เออวันนั้นห้าองศา
ประมาณนั้น
ถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่อินทนนท์เราไปสองครั้งไหม
เราไปสองครั้งเพราะว่าปีประมาณปี
สองครั้ง กี่ไม่ปานได้ขึ้นครั้งเดียว
ปีถ้าปีไหนที่เราไป
ที่ไหนที่ผมถอดเสื้อ
<laughs> ครั้งที่สอง
เออก่อนไปถอดเสื้อสุดท้าย
ที่เราไปนอนบ้านแม่กำปอง
อ่าไปเอาไปแม่กำปองถามว่าแม่กำปองว้าวไหม
เสร็จแล้ว
ไปดูจุดชมวิวมันมันมันรู้สึกว่ามัน มันยัง แต่โอเคนะถามว่าว้าวก็ว้าวอยู่แต่ไม่ไม่ไม่ขนาดที่เราแบบรู้สึก กับกิ่วแม่ปานเอาเรื่องจริงมันได้เดินด้วยมั้ยกิ่วแม่ปานอ่ะ เออมันได้เดินนะเรื่องจริง กิ่วแม่ปานไม่ได้เดินแต่ถ้า แม่กำปองมันขี่รถขึ้นไป
<laughs> เราขึ้นไปถึงหมู่บ้านแล้วเราค่อยเดินเที่ยวตลาด
อ่าที่ตลาด
ใจพี่อ่ะที่ที่พาไป
ไม่จุดชมวิว
บ้านแม่กำปองคืออยากพาไปดูหมู่บ้านกลางภูเขา
อืมช่วงที่เริ่มแม่กำปองแม่กำปอง
feel มันดูแบบว่าเอ้ย โรแมนติกโรแมนติกดีอะไรเงี้ย
อืมอารมณ์นั้น
อ่า <coughs> อารมณ์ในแนวทรงๆแบบว่าเฮ้ยเที่ยวเที่ยวชมหมู่บ้านกลางภูเขาเป็นยังไงนะเรา
อืม อืม ใช่
เพราะว่าบ้านเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ได้แบบอยู่ท่ามกลาง
ครับ ภูเขา
ภูเขามีลำธารไหลจากข้างบนลงข้างล่าง
อืม ถามว่าโอเคไหมสำหรับแม่กำปองที่นั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับถ้าให้เรียนอะไรเต็มสิบแปด ให้แปดให้แปดครับ
อืมภูทับเบิกเจ็ดละ
อ่าอันนี้แปด
อ่าแม่กำปองแปดแล้วกิ่วแม่ปานเท่าไหร่
อีกไม่ปานสิบ
เต็มเลยใช่ไหม
สิบเต็มสิบแต่ไม่เกินเลเวลยังไม่มีที่ไหนเกินเลเวลเพราะว่ายังไม่ว้าวกว่านั้น
อุ้ย โอ้ยอย่างนี้ถ้า
มันต้องมีใช่ไหม
ถ้าพี่พาไป
ก็อย่างถึงว่าต้องไปน่าน
นี่ถ้าพี่พาไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันจะไม่ทะลุสิบเหรอ
เนี่ยไม่ใช่โอ้ไม่สอนเหรอ ก็ถึงว่ามันต้องดูอีกทีทริปนะมันก็ต้องมีทริปเที่ยวอยู่อีกทริปหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าทริปต่อไปมันจะเป็นยังไง
ไม่แต่จริงๆแต่ละคนมันความความรู้สึกยังไม่เหมือนกันเออพี่อะอาจจะชอบวิวบรรยากาศแม่ฮ่องสอนไงพ
นะ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันต้อง อืม
ี่อาจจะก็เลยบอกว่าเอ้ย มันอาจจะทะเลทะลุสิบไป
อืม
แต่กล้องไปปุ๊บอาจจะเมารถโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่
เออ
มันจะสวยแค่ไหนผมก็ไม่ไหวแล้วพี่อะไรเงี้ยเออ
เออมันเมามันคืออย่างนี้เลย มันไปอย่างนี้เลยนะมันไปอย่างนี้เลยนะ
อืม พี่อยากให้กล้องนึกถึงภูทับเบิกแบบที่ชันกว่า
อืม
และเป็นแบบนั้นตลอดเส้นทางทั้งในภายในจังหวัดเขาอะเป็นอย่างนั้นตลอด
คือยังเป็นงั้นเลย
เดี๋ยวโค้งโค้งเสร็จแล้วเจออีกเจออีกแล้วชันมากเจออีกอยู่อย่างนั้นนะ
อืมอืม แต่เขาก็เห็นรีวิวนักรีวิวหลายคนเขาบอกว่าแม่ถนนแม่ฮ่องสอนนี่ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อคือในความไม่งดแงบนะทุกคนคืองดแงบนะ
เขาบอกว่าสามสามพันโค้ง พี่ว่ามันเกินนะ
เกินใช่ไหม
เพราะว่าพี่วิ่งนี้ไง
โอ้โหขี่ไงก็ถามมันโค้งเลย
พี่วิ่งแบบนี้ไงพี่วิ่งจากเชียงใหม่ ไปแม่ริม
อืม
เราแม่ริมห้วยน้ำดังนะปางมะผ้า
อืมอืม
แล้วก็ไปปางอุ๋งอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ก็บ้านรักไทยแล้ววิ่งกลับจากปางอุ๋งลงทางตัวเมือง
อืมอืม อืม ครับ
ทางตัวเมืองมาเข้าทางนี้ทางจอมทองเนี่ย
อืม
ขึ้นอินทนนท์เนี่ย
อืม
มันก็เลยวิ่งอ้อมโลกเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ให้ว่าวิ่งแบบไหน
มีรูปอยู่ใช่ไหม
เออมีมีเดี๋ยวผม
เออมีขึ้นเลย
ขึ้นแผนที่ให้ดูวิ่งอ้อมแล้วก็ขึ้นอินทนนท์ฝั่งนี้โคตรชัน
อืม
สมัยนั้น ปี สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะไอ้ถนนเส้นจาก อะไรแม่แจ่มหรืออะไรเนี่ย
ครับ
จอแม่แจ่มเนี่ยขึ้นอินทนนท์ทางเนี้ย มันยังไม่ได้ขยายด้วยยังเล็กแล้วก็ชันมาก
อืม
โอ้น่ากลัวน่ากลัวมากๆอันตรายแต่ก็
อืมอืมอืม
พยายามควบคุมสติตัวเองเอา
ตั้งสติตั้งสติต้องมีสมาธินะครับถนนพวกนี้ใช่ไหม
ที่สำคัญนะครับรถตู้ทุกทริป
อ่าเป็นไงพี่
ไม่ใช่รถเล็ก
อืมอ๋อโอเคใช่ใช่ใส่รถตู้รถใหญ่ด้วย
รถตู้ยาวๆแล้วเวลามันมันมันเลี้ยวใช่ไหม
มันเร็วยาก
รถตู้เลี้ยวไอ้โค้งมันจะ
ช่วงโค้งมันเยอะช่วงโค้งมันใหญ่อืม
พับผ้า เขาเรียกพับผ้าใช่ไหมเขาส่วนใหญ่เขาเรียกกันพับผ้า
อืม
แล้วเวลา ปัดตูดเนี่ยโอ้รถรถท้ายปัดอย่าเรียกอย่าเรียกปัดตูด
อืมท้ายปัดอ่าท้ายปัด
รถท้ายปัดปุ๊บไอ้ล้อฝั่งซ้ายเนี่ยสมมติเราปัดทางนี้ใช่ไหมล้อฝั่งซ้ายเอียดตลอด
อ่า มันมันเท มันเทมันเท
<laughs> ล้อมันเหมือนจะยกตลอด
เออมันเท
รถตู้มันจะเป็นงั้นเพราะช่วงมันยาว
นี่คืออยากให้ผมไปสัมผัส
อยากให้ไปสัมผัสแม่ฮ่องสอน
ต้องลองเดี๋ยวต้องลองสักทริปมันต้องมีแน่ๆแต่ต้องคุยกันก่อนนะ
แต่ก่อนแม่ฮ่องสอน ก่อนแม่ฮ่องสอนต้องต้องน่านก่อนซ้อม
อ่าอะไรน้ำน่านอะไรนะ
น่านเราก็ที่พี่ไปมาใช่ไหมก็จะมีดอยเสมอดาว
อืม
เอ่ออุทยานแห่งชาติขนสถาน
อืม
เอ่อไปบ้านที่ที่ไปกับ
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ด้วยนะขึ้นภาพให้หน่อยจะได้รู้
ไป ไปไปไปบ้านมณีพฤกษ์มาดอยผาผึ้งใช่ไหมแล้วก็ไปสปัน
อืม อืม
เปียงซ้ออะไรเงี้ย
อ้าว
แล้วก็ลงมาถ่ายรูปเช็คอินที่เขาถ่ายถ่ายถ่ายกันเนี่ยเนินหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หรือไม่ก็ไอ้ก่อนหน้านั้นเราต้องไปไอ้ถนนเลขสามก่อน
อืม
อันเนี้ยมันขาดไม่ได้มันเป็นไฮไลท์
อ๋อคือเป็น signature เลยสำหรับที่นั่นอืมอันนี้คือไปมาหมดแล้วนะไม่ใช่ว่าพูดลอยๆนะครับไม่ใช่มาดูรีวิวแล้วแล้วมาพูดนะพี่เขาไปมาแล้วนะพี่เขาไปมาแล้วนะครับ
อืม เรา ผมไป แต่อยากให้น้องไปไง
ส่วนตัวผมนี่ก็ วันนี้ได้เรียนเชิญมาพี่เขา มาพูดคุยเรื่องการไปเที่ยวนะครับ ก็นี่แหละก็มา
ที่ที่ชวนน้องมาเนี่ยเพราะว่าใกล้แล้ว
อืม
มันใกล้เวลาจะจะ
แต่เวลาแล้วใกล้สิ้นปีแล้วไงเราจะนัดกันทุกสิ้นปีเออเราจะมีนัดกันทุกสิ้นปี
อืม
นะทุกปีแหละแต่บางมันก็พลาดมาหลายปีแล้วนะ
ก็อยาก
จริงแล้วมันก็พลาดหลายปีแล้ว
อยากให้ไป
ต้องต้องต้องปีนี้อาจจะต้องคิดหนักสักนิดนึงนะเพราะพี่ก็บอกเฮ้ยมันต้องแล้วแหละอะไรอย่างงี้เออต้องแล้วแหละก็ต้องไป
แต่มันคือเมือง
ต้องไปได้
เมืองไทยเราเนี่ยมันมันที่เที่ยวมันเยอะจน นะแผนที่เนี่ยมีในหัวเพียบแต่แผนในกระเป๋า
อืม อืม ในกระเป๋า <laughs> ต้อง
เอ๊ะ
ให้นี่
ตังไหนวะ
เอฟ ซี เอฟ ซี สนับสนุนสักหน่อยนึงคือกดไลค์ก็เป็นกำหนึ่งกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวก็มี ทุนเข้ามาหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจเออขอบคุณมากนะครับ
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ถ้ามี คนติดตามเยอะๆแล้วก็จะได้มี
กำลังใจในการทำงาน
เดี๋ยวจะจะได้ถ่ายมาให้ดูไง
เออไม่ต้องถ่ายเลยเราต้องทำอย่างนี้เรื่อยๆอ่า
มันมันสวยยังไงแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
คลิปรีวิว ต้องมีคลิปที่มันแบบว้าว
อยากพาแพทไปด้วย
แค่ไปด้วยนะอืมเดี๋ยวต้องไป
แต่แพทอาจจะมีสาวแล้วตอนนั้น
ไม่มีแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้ว เลิกกันยัง เลิกกันแล้วเหมือนเป็นโสดกันอยู่
ยักหน้าก้มกิ่ง อ่ะ
อ่ะ
โอเค
ก็ คลิปนี้ก็ฝากช่อง พี่ช่องอะไรครับแนะนำเลยครับ ช่องพี่เขานั่นแหละแต่ว่าเราก็ต่างคนต่างใหม่นะผมก็ใหม่พี่เขาใหม่นะครับก็เริ่มครั้งแรกก็อาจจะมีตะขิดตะขัดตะขัดตะขวง
อืม
นะครับมันมีเป็นเรื่องปกตินะแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ฝากติดตามน้องใหม่ด้วยช่องครับ
ครับพูดตามภาพ
พูดตามเฮ้ยพูดตามภาพเหรอนี่ชื่อช่องเหรอเออคือนี่แค่ชื่อช่องนี้ก็ว้าวแล้วอ่ะฝากนะครับผมเนี่ยเป็นช่อง
ใช่ ชื่อช่องผม พูดตามภาพ
creator ส่วนตัวนะยังเพจแต่ว่าเป็นเพจขายของนะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามได้นะครับรองเท้ามือสองกล้องลงเกลือแต่ว่า Facebook ส่วนตัวก็อุเทนทองงามเดี๋ยวให้พี่ขึ้นจากภาพขึ้นภาพไปด้วยนะ
ดูช่องน้องเขาด้วยนะครับรองเท้ามือสองจากโรงเกลือ
นะ อ่านั่นคือช่องขายของแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นช่อง
อ่า
creator ส่วนตัวคือช่อง Facebook ส่วนตัวนะ
สวยๆทั้งนั้นนะครับรองเท้า
อืม ช่อง Facebook ส่วนตัวอุเทนทองงามเลยไปติดตามได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากทางคลิปนี้ว่ายังไงพี่ไป
ครับ ก็ <coughs> ลาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ